สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้า วันนี้แอดมินนำกระเป๋า ทรง tote จากแบรนด์ Michael Kors หรือ MK ที่เรารู้จัก มาค่ะ มาดูกันว่าใบนี้ที่หัวข้อบอกว่า 3 in 1 ซื้อ 1 ได้ 3 คุ้มค่าคุ้มราคา เมื่อแยก ฟังก์ชันการใช้งานออกมาแล้ว คุณจะเข้าใจคำที่แอดมินต้องการที่จะสื่อเลยว่า ซื้อ 1 ได้ 3 คุ้มค่าคุ้มราคามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวรายละเอียดของสินค้าแต่ละชิ้นแต่ละใบ ไปดูกันค่ะ กระเป๋า ที่เห็นเป็นกระเป๋าทรง tote นะคะ tote ใบนี้เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ วัสดุเป็นแบบไหนตัวหนังของกระเป๋าเป็นหนังแบบหนังนิ่มนะคะ แต่ถามว่าทรงเวลาระวางเนี่ยไม่ล้มค่ะ ส่วนวัสดุ material ของตัวกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นโลโก้เป็นซิป อันนั้นเนี่ยจะเป็นสีทองเหลือง มาดูขนาดของกระเป๋ากันก่อนค่ะ จากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 14 นิ้วครึ่ง ความสูงจากบนลงล่างก็ 10 นิ้วครึ่ง ถือว่าเป็นกระเป๋าไซส์ในส่วนของกระเป๋าทรง tote นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป อย่างที่คุณเห็นเลยค่ะ แอดมินเปิดให้ดูเลยว่า ตัวกระเป๋าเมื่อเปิดซิปเข้าไป เราก็จะเจอกระเป๋าที่เป็น cross body ซ่อนอยู่ในนี้ ส่วนด้านหน้าจะมีคลัส กระเป๋านะคะ ซ่อนอยู่1ใบ เดี๋ยวแอดมินแยกให้คุณดูในแต่ละส่วนแต่ละใบว่าใช้งานแบบไหนบ้าง อันนี้ค่ะ เมื่อคุณเปิดตัว ซิปบนมาก็จะเจอกับ cross body ส่วนคลัสที่บอกว่าซ่อนอยู่ด้านหน้านะคะ จะอยู่ตรงนี้ เราหยิบ จับออกมาได้สะดวกค่ะ ส่วนตัวคลัตช์มีสายคล้องมือมาด้วยนะคะ สายคล้องมือของส่วน กระเป๋าคลัตช์ถอดออกได้ ภายในมีช่องใส่บัตร คุณสามารถใส่ สมุดเช็ค สมุดธนาคาร บัตร ทุกอย่าง โทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าตัวกระเป๋ามีขนาดประมาณ 10 นิ้วกว่าสบายเลยค่ะ พอดึงคลัตช์ออกมาแล้ว ภายใน ถ้าเราไม่ได้ใช้คลัตช์ใบนี้ มันก็ยังเป็น ช่องให้เราได้เก็บของอีก เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของกระเป๋าที่แอดมินบอกว่ามันเป็น cross body มันเก็บอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกระดุมแบ็คเราแกะกระดุมบริเวณนี้ออกมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดึงกระเป๋า cross body ใบนี้ออกมา เมื่อดึงออกมาแล้วตัวกระเป๋าภายในก็ไม่มีส่วนใดที่เสียหายหรือว่าทำให้กระเป๋าเสียทรง ตัว cross body ด้านหน้ามีช่องด้านใน หรือว่าด้านบนก็มีซิปกลางเดี่ยว แอดมินพาคุณแวบมาดูรายละเอียดของในส่วนของการ์ดที่ให้มา เขาก็จะบอกเราว่ากระเป๋า 3 in 1 ใบนี้เนี่ยมีกระเป๋าส่วนไหนที่ควรวางไว้ตรงไหน แล้วมันทำให้คุณได้ใช้งานเขาอย่างเต็มที่ ด้านหลังมีห่วงสำหรับการแขวนสายสะพายนะคะ สายสะพายยาวคุณไม่ใช้คุณถอดออกได้นำไปใช้กับใบอื่นได้ค่ะ แล้วสีก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แยกใช้งานได้อีกหนึ่งชิ้น คราวนี้เหลือเฉพาะตัวกระเป๋าอย่างเดียว ที่เป็นกระเป๋าหลักนะคะ การใช้งานของกระเป๋าแต่ละใบค่ะ มาเริ่มกันที่ cross body นะคะสะพายไหล่ได้สะพายข้างได้สะพาย cross ได้ สายถอดออกได้เช่นเดียวกัน ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาคุณแน่นอนค่ะ ราคาเมื่อแยกออกมาแต่ละใบแล้วถูกมากๆเลย อันนี้เป็นคลัตช์อย่างที่บอกนะคะ ด้านหลังก็มีช่องให้คุณได้ใช้งาน ส่วนสายแอดมินบอกแล้วนะคะ สายคล้องมือถอดได้กดตรงนี้ สายก็คุณพาไปใช้กับใบอื่นได้ ในส่วนของกระเป๋าคลัตช์นะคะ ถูกใจชอบใจย้ำกันอีกทีหนึ่ง สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนไว้ได้นะคะ รุ่นนี้ย้ำอีกรอบซื้อ 3 ซื้อ 1 ค่ะ คุณซื้อกระเป๋า 1 ใบ แต่คุณสามารถได้กระเป๋าไปทั้งหมดถึง 3 ใบ แยกฟังก์ชันการใช้งานออก หรือจะใช้พร้อมกันก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ค่ะ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ